สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์โควิดนะคะทำให้การเรียนของเรามันรวนไปหมดเลย นอกจากนั้นนะคะยังส่งผลให้อนาคตของเรารวนไปด้วยถูกไหมหลายๆคนอาจจะกำลังสงสัยว่า เอ๊ะครูเล็ก แล้วหนูจะเรียนคณะอะไรดีคะ ที่จะมีอนาคตที่จะไม่ตกงาน วันนี้นะคะครูเล็กก็เลยรวบรวม ห้า สาขาอาชีพนะคะ ที่รุ่งไม่มีร่วง เพราะเป็นสาขาที่โลกต้องการมาฝากน้องๆค่ะ สาขาที่หนึ่งนะคะ สาขาเกี่ยวกับ healthcare industry ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ พยาบาล เภสัช ทันตะ เทคนิคการแพทย์ กายภาพบำบัด รังสีเทคนิค สาธารณสุข วิทยาศาสตร์การแพทย์ต่างๆ ค่ะ เป็นที่ต้องการหมดเลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ สาขาเกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ พัฒนาเครื่องมือแพทย์ ผลิตเครื่องมือแพทย์ต่างๆ นั่นก็คือคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์หรือ medical engineering ค่ะ สาขาทั้งหมดเหล่านี้นะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดโลกมากๆนะคะ และด้วยความที่นะคะ นวัตกรรมทางการแพทย์ และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะ มันจะทำให้คนนะคะอายุยืนยาวขึ้นค่ะ ฉะนั้นอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นที่ต้องการของตลาดโลกนะคะ ก็คืออาชีพ healthcare workers ค่ะ เป็นอาชีพที่จะดูแลผู้สูงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาม nursing care nursing home หรือว่าดูแลผู้สูงอายุตามบ้าน โดยเฉพาะที่ต่างประเทศนะคะ อาชีพ healthcare worker เป็นอาชีพที่เป็นที่ต้องการของตลาดโลกมากๆเลยค่ะ แล้วอาชีพนี้ก็ทำรายได้ให้กับผู้ทำงานได้มากเช่นกันค่ะ สามารถใช้ชีวิตอย่างสบายที่ต่างประเทศได้เลยค่ะ สาขาที่สองนะคะ เป็นสาขาเกี่ยวกับ ไอ ที ต่างๆ ค่ะ นับเป็นสาขาที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนในโลกปัจจุบัน แล้วก็โลกอนาคตเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสาขาที่สามารถพัฒนาระบบโปรแกรม ซอฟต์แวร์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชัน เพื่อช่วยให้มนุษย์ทำงานได้อย่างง่ายดายขึ้นนะคะ สาขาเหล่านี้นะคะก็ได้แก่สาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะคะ Computer Science เทคโนโลยีสารสนเทศ วิศวะคอมพิวเตอร์หรือ Computer Engineering นะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งสาขาที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือสาขาวิศวกรรมเครือข่ายและความปลอดภัยค่ะ หรือ Network Engineering and Security ค่ะ เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าในโลกยุค ไอ ที นะคะ ข้อมูลนะคะเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากกว่าทองคำอีกค่ะ ฉะนั้นคนที่ทำงานด้านนี้นะคะ จะเป็นคนที่ดูแลระบบ ไอ ที ทั้งหมด รวมถึงฐานข้อมูลต่างๆของบริษัทและก็ขององค์กรค่ะ ฉะนั้นนะคะ การดูแลรักษาในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของข้อมูล จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน เห็นไหมคะว่าคนที่เรียนด้าน ไอ ที นะคะ เป็นคนที่มีความสำคัญมากๆเลยต่อองค์กรนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นที่ต้องการของตลาดโลกด้วยค่ะ สาขาที่สามนะคะ เกี่ยวกับ International Law ค่ะ หรือว่ากฎหมายระหว่างประเทศนะคะ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้นะ เราทำการค้าขายกับต่างประเทศได้ง่ายขึ้นมากๆเลย และเนื่องจากกฎหมายของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ฉะนั้นเราเลยต้องการคนที่มีความรู้ด้าน International Law ค่ะ เป็นคนที่ทำข้อตกลงทางการค้าต่างๆ กับบริษัทคู่ค้าค่ะ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นอกจากที่นักเรียนจะต้องเรียนเรื่องกฎหมายทั้งในประเทศและระหว่างประเทศแล้วนะคะ น้องๆจะต้องเรียนถึงประวัติศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมของแต่ละประเทศด้วยนะคะ เป็นสาขาที่น่าสนใจมากๆ คนที่เรียนสาขานี้นะคะ มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศสูงมากๆเลยค่ะ เพราะว่านะคะบางทีเราก็ต้องเป็นตัวแทนของบริษัท ไปประจำที่สาขาอื่นที่ประเทศต่างๆ รวมถึงนะคะจะได้เดินทางต่างประเทศบ่อยๆด้วย เพราะว่าบางทีเราก็ต้องเป็นตัวแทนของบริษัท เพื่อไปทำธุรกรรมกับบริษัทคู่ค้าที่ต่างประเทศค่ะ ถ้าใครชอบเดินทางต่างประเทศบ่อยๆ อยากมีโอกาสไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ คณะนี้ก็เป็นคณะที่น่าสนใจเช่นกันค่ะ สาขาที่ สี่ ค่ะ สาขาเกี่ยวกับ Creative Professions ต่างๆ ค่ะ ก็คือสาขาอาชีพที่เกี่ยวกับงาน Creative ทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Content Creator Designer นะคะ Architect Photographer Video Editor นะคะ Graphic Design รวมถึง Animation and Multimedia ต่างๆ นะคะ เพราะถึงแม้ว่า เอ ไอ นะจะมาทำงานแทนมนุษย์ได้มากมายแล้วนะคะ แต่มันก็ยังไม่สามารถพัฒนาตัวเองในขนาดที่ว่าจะมา create content create photograph หรือเขียน content ต่างๆ นะคะ ในขนาดที่เป็น human beings level อะค่ะ ฉะนั้นสาขาด้านนี้จึงยังไม่ถูกทดแทนโดย เอ ไอ หรือระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆ นะคะ ดังนั้นอาชีพเหล่านี้จึงเป็นที่ต้องการของตลาดโลกแน่นอนค่ะ สาขาที่ ห้า นะคะ สาขาเกี่ยวกับ Marketing หรือการตลาดต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น branding การสร้างแบรนด์นะคะ marketing analysis consumer analysis online marketing marketing communication หรือ retail marketing นะคะ เป็นสาขาที่มีความสำคัญมาก ๆ เลยต่อองค์กรนะคะ เป็นหนึ่งในกุญซือของบริษัทเลยนะคะ ที่จะสามารถคาดเดาได้ว่าในไตรมาสหน้า หรือในปีหน้านะคะ บริษัทจะมีรายได้มากเท่าไหร่จากแผนการตลาดเหล่านี้ ฉะนั้นอาชีพนี้จึงเป็นอาชีพที่สำคัญมาก ๆ ต่อองค์กร เป็นอาชีพที่ต้องอัปเดตตลอดเวลา ต้องเข้าใจหัวใจของมนุษย์ เข้าใจถึงความต้องการของผู้บริโภคอย่างแท้จริงค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างคร่าวๆนะคะของ ห้า สาขาอาชีพที่เป็นที่ต้องการของตลาดโลกนะคะ ถ้าน้องๆนะคะอยากจะสืบค้นหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ น้องๆ search เข้าไปใน Google หรือ YouTube ได้เลยนะ ให้ search ว่า careers in high demand for the future นะคะ หรือ jobs in high demand for the future น้องๆจะได้อัปเดตเทรนด์นะคะว่าตลาดโลกเขาต้องการอะไร เราจะได้เลือกเรียนนะคะ แล้วก็ทำงานในสาขาอาชีพที่ตลาดโลกเขาต้องการ เพราะถ้าเกิดว่าเราสามารถทำแบบนั้นได้นะคะ เราจะไม่มีวันตกงานค่ะ เพราะโลกต้องการเราค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นคณะอะไรหรือสาขาอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ น้องๆจะเห็นว่าทักษะพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีนะคะ นั่นก็คือทักษะของการที่เข้าใจความต้องการของมนุษย์อย่างแท้จริงค่ะ ไม่ใช่แค่ความต้องการของมนุษย์ในประเทศเรานะคะ ต้องเข้าใจความต้องการของมนุษย์บนโลกใบนี้ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ความสามารถทางภาษาอังกฤษนะคะ จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเข้าใจตลาดโลกค่ะ สุดท้ายถ้ายังเลือกไม่ได้ว่าจะเรียนคณะอะไรดีนะคะ เพราะว่าไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไร ครูเล็กอยากแนะนำแบบนี้ค่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไร ให้เราเลือกเรียนในคณะที่โลกชอบค่ะ เพราะถ้าอะไรก็ตามที่โลกชอบ เราจะไม่มีวันตกงาน เราจะรอดในโลกยุคอนาคตค่ะ